เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ พบกับครูเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการกู้ Facebook นะครับ สำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ Facebook ติด สอง ชั้นติดยืนยัน ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามครูโลได้นะครับ อพอทักมาแล้วนะครับครูโลจะให้ทุกท่านนะครับได้ตอบคำถามนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับในการเข้าไปกู้นะครับ มาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ถ้าผมจะขอชื่อ Facebook นะครับ ถ้าชื่อ Facebook เรานะครับ เป็นชื่อที่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ ชื่อนามสกุลตรงกันนี้สามารถกู้ได้เลยนะครับ ประการที่สองคืออายุกี่ปีแล้วนะครับ อันนี้ถามว่าคือเป็นการถามอายุนะครับ ถ้าคนที่ไม่ให้แก้นะครับ อายุไม่ถึง สิบห้า ปี โดยบริบูรณ์นะครับ จะไม่สามารถกู้ได้นะครับ ถึงแม้เราจะตั้งใน Facebook ว่าอายุมากกว่า สิบห้า ปีนี้นะครับ ก็ไม่ได้นะครับนะ ต้องเป็นอายุจริงนะครับ อายุจริงที่เราถึง สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่กู้ได้นะครับ อันที่สามก็คือ Facebook สร้างเองหรือซื้อมานะครับ บางคนนะครับซื้อมานะครับ ถ้าซื้อมาคือมีโอกาสกู้ได้ยากมากนะครับ ถ้าสร้างเองนะครับ มีโอกาสกู้ได้สูงนะครับ ข้อที่สี่ก็คือใน Facebook เราเคยลงรูปตัวเองไหม เห็นหน้าชัดเจนไหม อันนี้สำคัญเลยนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ต้องลงรูปตัวเองนะครับ เห็นหน้าตัวเองชัดๆนะครับ เห็นทั้งใบหน้าเลยนะครับ ถ้าใส่แมสหรือว่าใส่แว่นตา ถ้าเป็นมุมไกลๆ เห็นด้านข้างนี้จะไม่ได้นะครับ ต้องเห็นหน้าตัวเองชัดๆนะครับ ข้อที่ห้าก็คือ Facebook ถูกแฮ็กวันไหน อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้า ในการกู้ Facebook นะครับ อย่างน้อยไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้ามากกว่าหนึ่งอาทิตย์นี้จะไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะมีบางเคสที่ติดต่อมานะครับ เป็นเดือนก็มี สามเดือนก็มี เป็นปีก็มีนะครับ อันนี้จะกู้ยากนะครับ ถ้าไม่เกินเจ็ดวันนี้มีโอกาสกู้คืนได้อย่างง่ายดายนะครับ ข้อที่หกก็คือเข้า Facebook ใช้เบอร์โทรหรือว่าอีเมลนะครับ อันนี้สอบถามก่อนว่าในการเข้า Facebook เรานะครับ เราใช้เบอร์โทรหรืออีเมลนะครับ บางเคสก็ใช้เบอร์โทรนะครับ ถ้าเป็นบางเคสใช้อีเมล ถ้าใช้อีเมลจะมีโอกาสกู้ได้สูงกว่านะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ก็จะขอเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อนะครับ ก็จะมีด้วยกันเจ็ดข้อนะครับ ที่ครูโลจะขอข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการกู้ Facebook นะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามครูโลได้นะครับ คนยินดีให้บริการครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่ติดต่อมานะครับ ให้ครูโลเข้าไปกู้นะครับนะ ก็อยู่ในระหว่างการกู้ Facebook นะครับ ถ้าสำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ ถ้ายังกู้ไม่ได้ ก็สามารถทักมาสอบถามครูโลได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับ สวัสดีครับ